เรื่องราวของคณะหมอลำหุ่นนะครับแห่งหนึ่งที่มีการรวมกลุ่มกันมานานกว่า 10 ปีหวังสืบทอดศิลปะพื้นบ้านอย่างหมอลำประยุกต์การแสดงละครหุ่นใช้วัสดุในพื้นที่มาทำเป็นผลงานศิลปะนะครับแต่กว่าที่จะออกมาเป็นการแสดงที่สมบูรณ์แบบสักครั้งหนึ่งนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายวันนี้คุณกัญญารัตน์ ลิ้มอำนวยลาภจะพาคุณผู้ชมไปดูการเตรียมความพร้อมของคณะนี้ครับ
การแสดงหมอลำของคณะละครหุ่นโรงเรียนดงบังพิสัยนวกานุสรณ์อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม
ยืนอยู่ข้างหน้านั้นแม่นทานผู้
ถ่ายทอดเรื่องราวตำนานนิทานพื้นบ้านอีสานเรื่ององคุลีมานที่เคลื่อนไหวผ่านหุ่นกระติบข้าวเหนียว ถูกเชิดให้มีท่าทางเข้ากับท่วงทำนองหมอลำราวกับมีชีวิต เป็นกิจกรรมเสริมที่โรงเรียนสนับสนุนให้นักเรียนเรียนรู้มาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เป็นพื้นที่ของการแสดงความสามารถ
ลงตีนพระเจ้าสิเพียรเอาให้พ้นพาตอนเศร้าคูลิมันเตรียมทา เพื่อสิหานิ้วโปมาไว้ให้ครบพันยืนอยู่ข้างหน้านั้นแม่นทานผู้ทรงศีล รัศมีสีงามผ่องใสพอปานแก้ว สิเป็นไผก็ตามแล้วสิฟันคอบ่ได้จงจุดประสงค์คือนิ้วโปโตทันได้แลนไป มื้อนี้ คนที่เชิดขานี่ก็คือ นายศิวกรแสนสุขชื่อเล่นเขาชื่อว่าบอลมาอยู่ คณะหุ่นนี่ได้จักปีแล้ว อ๋อผมมาอยู่ได้นี่ 3-4 ปีแล้วครับโอ้เจ้ามาอยู่แรกๆนี่เจ้าได้เฮ็ดหน้าที่อีหยัง อ๋อผมมาแรกๆผมก็มีหน้าที่ มาตีกลองตีฉาบให้เขาซื้อครับผมแต่พอ อยู่ดนๆมานะครับเพิ่นก็ให้มา เชิดหุ่นนะครับฝึกบทต่างๆนะครับวันนี้พอได้แววมีแววแน่ ครูเพิ่นก็ให้มาเชิดนำมา พากบทนำนะครับผมโอ้ว่าสั่นติกูลีมานเราเอิญจงหยุดเดินท่าเฮา
บทกลอนลำแต่ละตอนที่นำมาแสดงจะเน้นให้เข้ากับสถานการณ์มีปราชญ์ชาวบ้านเป็นผู้ประพันธ์กลอนลำสอดแทรกศีลธรรมจริยธรรมโดยหยิบยกเรื่องราวขององคุลีมานหนึ่งในพุทธสาวกที่ไล่ตัดนิ้วคนจนกระทั่งพบพระพุทธเจ้าและกลับตัวกลับใจมาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา
จนสุดกำลังขา
ถูกนำมาประยุกต์เป็นบทละครภายใต้การนำของปรีชาการุณหรือครูเซียงครูภูมิปัญญาท้องถิ่นผู้ก่อตั้งคณะหมอลำหุ่นที่สานต่อศิลปะพื้นบ้านมาอย่างยาวนาน
ไอ้ตัวหมอลำหรือตัวละครที่มันเป็นโปรเจกต์เนี่ยมันเป็นปลายทาง แต่กระบวนการเนี่ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องของกระบวนการ กว่าจะมาเป็นละครหุ่นหนึ่งเรื่องเนี่ยเด็กๆเองเนี่ยเขาได้เรียนรู้อะไรบ้าง หนึ่งแล้วก็เรื่องของศิลปะสองเด็กๆเองเขาก็เรียนรู้วิถีในชุมชน เรียนรู้กับป่าชุมชนที่เขาอยู่ใน หมู่บ้านของเขาเองนะฮะแล้วก็ตัวหมอลำหุ่นเองเนี่ยก็ยังเป็นสัญลักษณ์ในการเผยแพร่ศิลปะท้องถิ่นอีสานว่าด้วยเรื่องหมอลำว่าด้วยเรื่องของงานศิลปะที่มันเป็นงานหัตถกรรมท้องถิ่น แล้วก็ยังหยิบยกเอาเรื่องราวที่มันอยู่ในท้องถิ่นมาเล่า
กว่า 10 ปีที่คณะหมอลำหุ่นยังถูกสานต่อจากเยาวชนรุ่นต่อรุ่น แม้จะเห็นความเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาไปอย่างชัดเจน แต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้ว่าคณะหมอลำหุ่นยังคงรักษาไว้ คือหุ่นแต่ละตัวที่นำมาแสดงต่างประดิษฐ์มาจากวัสดุในชุมชน ปัจจุบันหมอลำหุ่นคือหนึ่งในศิลปะพื้นบ้านของอำเภอนาดูน มีการหมุนเวียนถ่ายทอดความรู้ด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น นับเป็นกิจกรรมที่ช่วยกระตุ้นการเรียนรู้ของเด็กๆได้เป็นอย่างดี สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ และยังเป็นการเชื่อมโยงศิลปะพื้นบ้านของเด็กๆ ให้เรียนรู้ทั้งในหลักสูตรที่สามารถสอบแข่งขัน และเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นที่ควรค่าแก่การสืบสาน
ตอนพ่อพุทธาองค์
กัญญารัตน์ ลิ้มอำนวยลาภ ThaiPBS รายงาน